Om Shanti วันนี้วันที่หกเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดาซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันสองหัวข้อของเมรีในวันนี้เพื่อที่จะเปิดเผยพ่อจงทำทัศนคติของลูกและทัศนคติของคนอื่นๆนั้นให้เป็นบวกวันนี้ผู้ให้คุณประโยชน์โลกบัพดาดายินดีที่ได้เห็นลูกๆของท่านในทุกที่ท่านกำลังดูและได้ยินความกระตือร้นอยู่ในจิตใจของลูกทุกคนลูกทุกคนนั้นมีเป้าหมายอย่างเดียวกันอยู่ในจิตใจของลูกและนั่นก็คือการกลับมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่ออย่างรวดเร็วได้เห็นเป้าหมายของลูกเห็นความกล้าหาญของลูกและความคิดที่สูงส่งของลูกบัพดาดายินดีเช่นเดียวกับสิ่งนั้นท่านก็ยังเห็นว่าแม้นลูกๆทั้งหลายจะมีเป้าหมายที่สูงสุดคนที่สูงคุณสมบัติที่ปรากฏให้เห็นสำหรับสิ่งนั้นในตัวลูกก็ยังอยู่อย่างต่างลำดับกันการมีคุณสมบัติตามเป้าหมายหมายถึงการมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อลูกผู้ที่เป็นเครื่องมืออยู่บนเวทีของงานรับใช้จะมีความคิดเดียวตลอดเวลาที่จะเปิดเผยพ่ออย่างไรและนั่นจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ลูกนั้นมีความคิดเช่นนั้นไม่ใช่หรือต่อมาพ่อก็ถามลูกๆเมื่อไหร่ลูกนั้นจะเปิดเผยตัวลูกเองในรูปแบบหรือสภาพที่สมบูรณ์และสมบูรณ์พร้อมของลูกได้พ่อนั้นมีคำถามกับลูกๆว่าไม่ว่าลูกนั้นจะกำหนดวันสำหรับสิ่งนั้นแล้วหรือว่าวันนั้นไม่ได้ถูกกำหนดพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณญาณีและโยคีผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จในทุกงานตามเวลาความรู้หมายถึงการเข้าใจดวงญาณที่รู้คิดก็คือคนผู้ที่ทำงานของเขาด้วยความเข้าใจในเวลาที่ถูกต้องและได้รับความสำเร็จในในตัวเขาสัญลักษณ์ของดวงญาณหรือคนที่รู้คิดหรือคนที่มีความรู้ก็คือว่าเขาจะไม่เคยถูกหลอกลวงและสัญลักษณ์ของดวงญาณโยคีก็คือว่าเขานั้นมีสติปัญญาที่สะอาดและชัดเจนสติปัญญาของผู้ที่สะอาดและชัดเจนจะไม่เคยพูดว่าฉันไม่รู้ว่า นั่นจะเกิดขึ้นอย่างไร ดวงญาณที่มีความรู้และดวงญาณโยคีไม่สามารถพูดคำพูดเช่นนั้นได้ พวกเขาจะใช้ความรู้และโยคะในทุกการกระทำที่พวกเขาแสดง คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่คงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงสันสกาและธรรมชาติดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ของเขาเท่านั้น สามารถที่จะคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนได้ อัจฉะ โอมชานติ